ก็สวัสดีครับทุกคนนะครับผมใหม่กุนซือการตลาดออนไลน์หรือว่าที่ปรึกษาด้านการตลาดออนไลน์นะครับวันนี้ก็เราจะมาจัดรายการสดด้วยแล้วก็มาถ่ายทำคอนเทนต์นะครับก็จะมีการอัดวิดีโอแล้วก็จะมีการไลฟ์สดแบบนี้นะครับก็คือเราจะมาไลฟ์สดในรูปแบบของการดำเนินการแก้ปัญหาออนไลน์นะครับหรือว่าแก้ปัญหา Facebook Meta นั่นเองว่ามีปัญหาอะไรบ้างวันนี้ผมไม่ได้จัดรายการแค่คนเดียวหรือว่าไม่ได้ทำแค่คนเดียวนะครับวันนี้ถ้าใครอยู่บ้านแดงหรือว่าบ้านสีดำก็ตามหรือว่าแฟนเพจถ้าหลังจากการถ่ายทอดสดวันนี้นะครับเราจะมีการตัดต่อให้ดูด้วยว่าเบื้องหลังการถ่ายทอดสดเป็นยังไงบ้างกับโทรศัพท์นะครับก็แอบโปรโมทนิดนึงนะครับเพราะว่าผมใช้แต่ระบบ Android นะครับเวลาทำการตลาดตอนนี้ที่ผมใช้อยู่ก็จะมีโทรศัพท์ทั้งหมดอยู่สี่เครื่องนะครับก็คือไลฟ์สดนะครับทั่วไปก็ตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็คือ Oppo Reno สิบเอ็ด นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้อยู่ก็คืออ่า Oppo Reno ห้า นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น Find เอ็กซ์ ห้า Pro นะครับปัจจุบันนี้ผมก็จะใช้โทรศัพท์ Oppo เป็นหลักในเรื่องของการทำการตลาดหรือว่าการใช้งานมือถือปกตินะครับที่ผมใช้อยู่ประมาณสี่เครื่องผมเองก็ดูแลในเรื่องของแฟนเพจด้วยนะครับก็คือตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็คือหลักๆผมจะทำพิโลกอันซีนนะครับฝากติดตามได้แล้วก็ต้องไปเช็คอินนะเป็นแฟนเพจที่ผมดูแลโดยตรงด้วยนะครับก็จะเป็นการท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผมจะมีการสัมภาษณ์จริงๆว่าการแก้ปัญหาเกี่ยวกับ Facebook นะครับเป็นยังไงบ้างแล้วก็ผมจะให้ข้อมูลต่างๆว่าการแก้เนี่ยเกิดขึ้นจริงยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันเดี๋ยวผมจะใช้ไฟล์ เอ็กซ์ แปด Pro นะครับในการโทรไปหาเคสที่ทางเรานะครับแก้ปัญหาออนไลน์อยากจะฟังประสบการณ์ตรงแล้วก็จริงจากเขาก่อนว่าการแก้ปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงบ้างแล้วแก้ปัญหาแล้วมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วได้จริงหรือไม่จริงยังไงบ้างวันนี้เดี๋ยวเรามาจะดูระบบไลฟ์สดแล้วก็เดี๋ยวดูหลังจากการตัดต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวผมโทรติดต่อได้เลยนะครับโอเคครับเริ่มครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับอ่า
ครับ
ขออนุญาตนะครับอันนี้ไม่แจ้งชื่อได้นะครับไม่แจ้งชื่อไม่แจ้งข้อมูลได้ครับแนะนำตัวนิดนึงได้ไหมครับ
ชื่อเอ็มครับ ชื่อเล่น
คุณเอ็มเลยนะครับคุณเอ็มครับผมถามนิดนึงครับอันนี้เป็นประสบการณ์แล้วก็อยากจะแชร์ความรู้ให้หลายๆคนเกี่ยวกับการมีปัญหาเกี่ยวกับ Facebook เนาะถูกบล็อกเพราะว่าคุณเอ็มเนี่ยผมถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นของคุณเอ็มด้วยแล้วก็แก้ปัญหาออนไลน์กับคุณเอ็มแล้วก็ Facebook แฟนคุณเอ็มด้วยมีทั้ง Facebook แล้วก็ ไอ จี เลยถูกต้องไหมครับทั้งหมดสี่บัญชีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคอ่างั้นผมขอสัมภาษณ์คุณเอ็มนิดนึงครับว่าก่อนที่จะมาแก้บล็อกหรือว่าแก้ปัญหากับทางเราเนี่ยคุณเอ็มเนี่ยพอจะทราบสาเหตุการถูกบล็อกทั้งสี่บัญชีของคุณไหมครับ
อ่า อันนี้ อันนี้น่าจะพอทราบอยู่ครับ อ่าหลักๆน่าจาก
อ่าครับ
อ่า มันเกิดจากบัญชีผมเนี่ยแหละครับ คุยบทสนทนาน่าจะเป็นผิดกฎของ Facebook และทีนี้บัญชีผมกับแฟนเนี่ยน่าจะ login ในเครื่องเดียวกันมาคือหลายเครื่องครับไม่ว่าที่บ้านจะมีทั้ง iPad แล้วก็มีอ่าโทรศัพท์อีกที่มันสามารถสลับบัญชีกันได้อะก็เวลาผมผิดกฎอ่าทาง Facebook ก็น่าจะเห็นว่าอาจจะเป็นแบบคิดว่าผมเป็นคนคนเดียวกันกับแฟนหรือเปล่าเพราะว่ามีการสลับบัญชีกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับเวลา
อืม
login นะครับ
อืมครับ
จากเครื่องเดียวกัน
อ่าก็คือง่ายๆว่าปัญหาการถูกบล็อก Facebook ของคุณก็คือการใช้มือถือเครื่องเดียวกันแล้วก็สลับบัญชีถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
ใช่แล้วก็จริงๆผมให้ข้อมูลนิดนึงเนาะแล้วที่มันโดนบล็อก ไอ จี ไปด้วยเพราะว่า Facebook กับ IG นะมันถูกบังคับให้เชื่อมโยงนะครับถ้าคุณไม่ได้ตั้งค่าเองนะเช่นเมลเดียวกันเบอร์เดียวกันนะครับก็เลยทำให้คุณถูกบล็อกเข้าไปไปด้วยกันเลยทั้งสองบัญชีนะครับแล้วก็การที่คุณสลับบัญชีถ้าบัญชีใดบัญชีหนึ่งนะครับถูกบล็อกไปแล้วนะครับก็จะตามมาด้วยบล็อกซ้ำซ้อนไปด้วยนะครับเขาก็อาจจะมองว่าบัญชีที่หนึ่งกับบัญชีที่สองอาจจะมีความผิดร่วมกันได้นะครับก็เลยถูกบล็อกทั้ง Facebook แล้วก็ IG ไปพร้อมกันแต่ว่าคุณให้ทางผมมาแก้ปัญหาเนี่ยก็คือทั้งหมดสี่บัญชี Facebook ของคุณ เอ็ม เองหนึ่งบัญชี IG ของคุณ เอ็ม หนึ่งบัญชีเนาะ Facebook ของแฟนคุณ เอ็ม หนึ่งบัญชีแล้วก็ IG ของแฟนคุณ เอ็ม หนึ่งบัญชีนะครับอ่าแล้วก่อนหน้านี้ครับคุณ เอ็ม อ่าผมขอถามนิดนึงว่าคุณ เอ็ม เคยติดต่อใครไหมก่อนที่จะมาเจอเราแล้วแล้วมั่นใจยังไงให้เราแก้ปัญหาออนไลน์ที่คุณ เอ็ม เนี่ยมีปัญหาอยู่บ้างครับ
อันนี้ผมต้องเท้าความถึงตอนเหตุการณ์ครั้งแรก
อ่าได้ครับ
ตอนเหตุการณ์ครั้งแรกผมก็เริ่มจากการหาข้อมูลแล้ว คือผม ผมทำด้วยตัวเองก่อนอันดับแรกต้องว่าตามหลัก
อ่าครับผม
อ่า ตามขั้นตอนของ Facebook เลยก็คือยื่นอุทธรณ์ตามขั้นตอนเลย แต่ทีเนี้ยผมก็เลยพอยื่นเสร็จผมก็เลยไปหาข้อมูลว่าบางคนยื่นไปแล้วเรื่องเงียบไม่ผ่านด้วยตนเองนะ
ครับ
อันนี้หมายถึงด้วยตัวเองนะครับ ก็คือเรื่องไปแล้วเรื่องเงียบไม่ผ่าน
ครับ
บางคนก็คือไม่มีการติดต่ออะไรมาจาก Facebook เลยจนถูกปิดถาวรไปเลย พอผมเห็น
ครับ
เห็นข้อมูลตรงนั้นผมก็เลยเริ่มหาว่าวิธีจะทำยังไงดีเพื่อที่จะ อ่า แก้ได้โดยเร็ว ผมก็ อ่ะ โอเค เริ่มเจอรับแก้จากตามเพจต่างๆ ผมหา อ่า ข้อมูลหลักๆ ผมจะหาจากใน TikTok เพราะว่ามันมีวิดีโอล่าสุดส่วนใหญ่ในเฟซหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ข้อมูลมันจะยังไม่ค่อยอัปเดตเหมือนใน TikTok ครับทุกวันเนี้ย ผมก็เลยเริ่มหาข้อมูลใน
อืม
TikTok เรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
เจอเยอะมาก เจอเยอะมาก
อืม
เจอทั้ง อ่า บางคนเริ่มราคาจากหลักร้อยไปจนถึงหลักพัน ผมก็เลยเริ่มถามทีละคน ถามทีละคน ถามทีละคน พอถามไป อ่า ก็เลยเริ่มไล่ๆๆๆถามดู แต่บางคนพอผมถามไปแล้ว ความน่าเชื่อถือมันไม่ได้มีขนาดนั้นนะครับ พอผมไปหาข้อมูลทีหลัง อย่างอ่า
อืม
คนแรกที่ผมถามไป แก้ทุกอย่างในราคา หกร้อย บาท ซึ่งผมก็คิดว่าการแก้ขนาดเนี้ยทำไมราคามันถึงอย่างนี้ มันดูไม่สมเหตุสมผล ผมเลยเอาเบอร์โทร แล้วก็หรือบัญชีเขาเนี่ยไปลอง
ครับ
search ใน Google ดู ซึ่งพบว่าเป็นมิจฉาชีพ
ครับ แต่คุณเจอใน TikTok ถูกต้องไหมครับ
ครับ ทุกอย่างที่ผมหาในการแก้ครั้งนี้ อ่า เริ่มต้น TikTok เลยครับ เริ่มต้นจาก TikTok อย่างเดียว ไม่มีแพลตฟอร์มอื่นเลย
อืมอืมครับ
ใช่ครับ แล้วก็มีหลายคนที่ผมทักไป
ครับ
ใช่ครับ แล้วก็การตอบการอะไรอย่างเงี้ย เขาดูไม่ได้มีความที่อยากจะตอบเรา หรือว่าอยากที่จะสนใจในการที่จะแบบแก้ไขปัญหาจริงๆ
อืม
ในหลาย ๆ เพจครับ ใช่แล้วก็
อืม
อ่า อ่า ผมขอย้อนไปบุคคลแรก บุคคลแรกที่ผมบอกว่าในราคา หกร้อย บาทเนี่ย เขาได้มีการให้เบอร์ผมมาเพื่อติดต่อเพื่อเหมือนจะอาจจะสร้างความมั่นใจให้ผมว่าเขาเนี่ยสามารถทำให้ได้จริงนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
ใช่ ๆ ก็มีเบอร์ แต่ผมไม่ได้ติดต่อเขาไปนะครับ เพราะว่าพอผมได้เบอร์ปุ๊บ ผมก็เลยลงไป search หาใน Google เลย แล้วรู้สึกว่าเขาเป็นมิจฉาชีพ จนมาเจอทาง
อืมครับ
ทางคุณใหม่อะครับ
อาครับ
ผมก็เลย อ๋อ ผมก็เลยลองหาข้อมูลเหมือนกับคนแรกเลย ผมก็เริ่มเริ่มหาข้อมูลก่อน
อาครับ
ที่ ที่ดูมีตัวตนมาก ๆใน Social
ครับ อืม
อย่างแรกที่มีตัวตนมาก ๆ ทุกแพลตฟอร์มที่มีตัวตนหมดเลย
ครับ อืม
Facebook มี
ครับ
ยูทูบมี TikTok มี
ครับ
แล้วก็ใน LINE ที่เราคุยกันพี่มีทุกอย่าง
อาครับ
มีรีวิวหมดทุกอย่าง
ครับ
และยอดผู้ติดตามพี่มันดู อะ สมเหตุสมผลกับสิ่งที่พี่พูดออกมาตลอดว่าพี่มีประสบการณ์
อาครับ
ใช่ มันดู balance กันไปเสียทุกอย่าง
อืม
แล้วก็หลัก รีวิวหลัก ๆ ที่ผมรู้สึกว่ามันควรที่แบบ เฮ้ย ทำไมผมเชื่อใจ เพราะว่าดูในยูทูบอะพี่ เวลารีวิวเนี่ยมันมันดูจริงใจอะแต่ละคนดูมาแบบว่ามีปัญหาจริงๆแล้วทางพี่ใหม่เนี่ยทางทีมงานพี่ใหม่เนี่ยแก้ปัญหาให้เขาได้จริงๆเขาถึงมารีวิวให้พี่ได้ผมก็เลยตัดสินใจที่ทักไปหาพี่คุยกับพี่แล้วก็สุดท้ายผมถึงขอเบอร์ลองขอคุยกับพี่โดยผ่านทางโทรศัพท์อย่างที่เราคุยกัน
ครับ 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 ก็ ครับ อา ครับอืม
จนยิ่งมันสร้างความมั่นใจให้กับในหลายๆอย่างมากกว่าคนอื่นที่ผมทักไปก่อนหน้านี้
อืม อืม ครับ
ใช่ใช่พอผมสร้างมั่นใจปุ๊บพี่บอกหนึ่งสองสามสี่เหตุการณ์อ่าขั้นตอนที่ผมต้องปฏิบัติและพี่ต้องปฏิบัติให้ผมนู่นนี่นั่นจนจบก็ได้ไปต่อกับพี่จนจบจนผมอ่าทาง
ครับ ครับ
Facebook ของผม Facebook ของแฟน ไอ จี กลับมาเป็นเหมือนเดิมภายในสอง
ครับ โอเค ก็ภายใน สอง วันเนาะ แต่ผมพูดตามตรงนะ อันนี้ผมบอกให้คุณเอ็มด้วย จริงๆ จริงๆ คุณเอ็มอะมีการคุยกับผมมากกว่านี้ ผมบอกทุกคนตามตรงนะครับว่าในกรณีที่ดำเนินการ ไม่ว่าใครดำเนินการก็ตาม อันนี้ให้ความรู้ด้วยนะครับ เขาต้องมีรูปว่าเขาทำอะไรให้คุณ เขาจะต้องยืนยันได้ว่าเนี่ยคือการดำเนินการการแก้ปัญหาออนไลน์จริงๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าแฟนเพจก็ตาม แล้วก็บอกตามตามตรงนะครับ คุณเอ็ม ผมพูดกับคุณเอ็มก่อนที่คุณเอ็มจะมาแก้กับผมด้วยซ้ำ ก่อนที่คุณเอ็มจะจ่ายตังค์ให้ทางเราก็ตาม ผมบอกเสมอว่าในการดำเนินการมีทั้งผ่านและไม่ผ่านเสมอถูกต้องไหมครับ
ต้องครับ
นั่นคือการแสดงความจริงใจของเรา เพราะว่าจริงๆเราทำด้านนี้นะครับ เฉพาะแก้ปัญหาออนไลน์ประมาณนะครับ ประมาณ เจ็ด ปีละที่เรารับทำมานะครับ ก็มีทั้งเคสที่ happy สมหวังแล้วก็ไม่สมหวังเสมอ เราไม่ใช่เจ้าของแพลตฟอร์ม และเราไม่ใช่มิจฉาชีพ เราไม่ขอพูดแบบนั้นจริงๆ เพราะว่าเราอยากใช้ความจริงใจ แล้วก็การดำเนินการจากประสบการณ์จริงๆที่แก้ปัญหามาเยอะมากมามากกว่าหมื่นบัญชี ในการดำเนินการตรงนี้จริงๆครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้คุณเอ็มเป็นเคสที่ happy ก็คือผ่านเนาะ แล้วคุณเอ็มรู้สึกยังไงบ้างครับ หลังจากการแก้ปัญหาประมาณนี้ครับ อยากอยากฟังนิดนึงครับ
ก็ผมรู้สึกโอเคนะครับเพราะว่าอ่ามันจากที่ผมติดต่อตั้งแต่พี่ไปมันมันเป็นขั้นตอนที่ทำให้เราได้รู้ทุกอย่างอะว่าพี่ทำอะไรบ้างอะคือไม่ได้ว่าพี่เอ้ยโอเคพี่รับเงินผมไปแล้วพี่เงียบหายเลยแล้วก็มาบอกกับผมว่ารอนะครับนู่นนี่นั่นไม่พี่มีการส่งติดตามผลงานขั้นตอนว่าผมทำถึงขั้นตอนนี้แล้วนะ
อืมๆครับ
คุณรู้ใช่ไหมว่าผมถึงขั้นตอนนี้ให้คุณแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคือฝ่ายที่อ่าเสียตังค์เนาะมันก็จะรู้สึกว่าโอเคมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะวันแรกเคลื่อนไหวขนาดไหน
อืม ครับอาใช่ ครับ
วันที่สองเป็นยังไง
ครับ
แล้วก็มีการติดตามตลอดว่าอาว่ามันถึงขั้นตอนไหนแล้วในวันนี้อะไรเงี้ยแล้วควรทำยังไงในวันถัดไปหรือไม่ควรทำอะไรในวันถัดไป
ครับ
ใช่ มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยผมโอเคนะกับค่าใช้จ่ายที่ผมไป ผมไม่ได้รู้สึกเสียดายเลย เพราะว่ามันอ่าข้อมูลในทั้ง Facebook ทั้ง ไอ จี มันมีความสำคัญอะเนาะทุกวันเนี้ยพี่
ครับอืม
พอพอเสียเงินกับหลักนั้นไปอะมันรู้สึกว่ามัน happy ที่เสียไปอะแล้วมันได้ผลมามันคือมันรู้สึกว่ามันไม่ได้เสียดายตังค์เลยที่จ่ายไปเลยแม้แต่นิดเดียวพี่
ครับ อืมๆ
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าโอเคตอนนี้ happy ที่สิ่งที่อ่าทางพี่ใหม่เนี่ยทำให้มากๆเลยครับ
ครับก็ขอบคุณครับคุณเอ็มแล้วผมถามนิดนึงเนาะอันนี้ก็คืออยากจะมาแบบคุณทุกคนจริงๆแล้วก็อยากจะถามคุณเอ็มนิดนึงว่าคือผมบอกไปแล้วว่ามีโอกาสทั้งสำเร็จและไม่สำเร็จถ้าสมมติว่าในกรณีที่มันมันไม่ผ่านคุณเอ็มจะ happy แบบนี้ไหมหรือว่ายังไงครับในมุมมองของคุณเอ็ม
ในความในความคิดผมนะคือผมก็ยังไม่ได้ถึงอ่าความรู้สึกตรงนั้นเนาะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าทางต่อไปถ้ามันไม่
ครับ ครับ
happy ทีมงานจะอ่าหมายถึงว่าจะจัดการยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือว่าดูแลจนถึงที่สุดแล้วจนอ่ามันเต็มความสามารถของทีมงานแล้วอะไรเงี้ยผมก็อันนี้ผมพูดก็ไม่ได้เต็มปากเพราะว่ามันเสร็จก่อนอะพี่
ครับ ครับ มันได้ มันได้เร็วเนาะ
ใช่มันใช่คือคือมันไม่ต้องเพราะอ่าเพราะตอนแรกก็เหมือนว่าต้องรอเจ็ดวันเนาะเพราะว่าเคสของโดยเฉพาะเคสของแฟนผมอะมันดูปิดมันขึ้นว่าปิดไปเลย
ครับ ครับ อา ครับ
แล้วมันค้นหาในบัญชีอะด้วยตัวผมลองค้นหาแล้วมันไม่มีข้อมูล
อืม
ผมใช่ผมก็เลยรู้สึกว่ามันมันตรงของแฟนผมก็เลยรู้สึกเผื่อใจไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ๆพอมันผ่านมันก็เลยรู้สึกว่าโอเคจบกับความรู้สึกตรงนั้นมันก็เลยไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าถ้ามันไม่ผ่านมันจะรู้สึกยังไงอะไรขนาดนั้นน่ะ
ครับ อา ครับ แต่ แต่ผมก็ต้องบอกตามตรงนะคุณเอ็มเนาะ
ใช่
แต่หมายถึงว่าคุณรู้สึกสบายใจ คือไม่ว่าจะผ่านไม่ผ่านก็อาจจะ happy ตรงที่เรามีการดำเนินการให้ดูถูกต้องไหมครับ อันนี้ อันนี้ในมุมมองของคุณเอ็ม
อา อาๆใช่ๆๆถ้าถ้าพูดถึงอ่าในในในรูปแบบนี้ก็คือใช่เพราะว่าอ่าขั้นตอนต่างๆคือทางทีมงานแอดมินพี่คือส่งรายละเอียดให้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือไม่ได้ปล่อยเงียบดูแลเคสพยุงเคสไปเรื่อยๆจน
ครับ ครับ
จบหรือไม่จบก็อยู่ที่เคสอย่างที่พี่บอกมันก็มีโอกาสทั้งจบและไม่จบ
อา ครับ
แต่ก็จะดูแลพยุงกันไปจนสิ้นสุดจริงๆจนพี่อาอันนี้อาจจะจนทางทีมพี่อาจจะรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆพี่อาจจะถึงบอกกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะครับถ้าเป็นปกติ
ครับ ครับ ก็จริงๆเราเป็นแบบนั้นครับ ก็คือสมมุติ อันนี้ทุกเคสนะ ผมจะบอกเสมอว่าเราจะ เราจะไม่ทิ้งเคส คือถ้าให้เราทำเราก็ทำแหละ ทำเรื่อยๆ แต่ว่าโอกาสอาจจะไม่สูงมาก เราก็จะพูดตามนี้เนาะ เพราะว่าทุกคนเสียเงินเสียค่าบริการ เราให้ความสำคัญตรงนี้ เงินมันได้ยากปัจจุบันเนี้ยกว่าจะหาเงินมาได้ถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า
ต้อง
อ่า ถ้าสมมุตินะ ทำก่อนจ่าย บางทีก็ไม่ได้ทำไง นึก นึกออกไหมครับ บางทีก็รอหาเองแล้วก็ได้ตังค์ฟรีๆ เราไม่ทำแบบนั้น อันนี้บอกกับคุณเอ็มตามตรงนะ ผมเลยต้องมีการทำแล้วบอกแอดมินเสมอว่า
ครับ
เมื่อทำเมื่อไหร่ คุณจะต้องมีรูปให้เขาดู ไม่ใช่ว่าปกปิดเลยว่า เอ้ย ทำแล้วนะ ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่ผม อ่า ไม่รับเงินก็ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าผมปล่อยไปเลย จนหายหรือว่ามันไม่หายเลย อ่า อันนี้ผมพูดตามตรงนะครับคุณเอ็ม ทำไมคุณเอ็มมีโอกาสผ่านสูงกว่าคนอื่นนะ ทั้งๆที่คุณเอ็มขึ้นว่าอะไรนะ
ครับ
ปิดบัญชีแล้วใช่ไหมครับ ที่คุณเจอ
ใช่ของของผม
ครับ
ยื่นอุทธรณ์ร้อยแปดสิบวันแต่ของแฟนผมขึ้นว่าปิดบัญชีเลยแล้วก็ผมบอกไปข้างต้นคือผมลองค้นหาใน
ครับ
Facebook แล้วคือไม่พบบัญชีคือมันจะมีขั้นตอนที่ว่าค้นหาบัญชีเพื่อลืมรหัสผ่านนู่นนี่นั่นไม่พบบัญชีคือไม่พบเลยจริงๆแต่อย่างของผมอะมันยังพบ
ครับ ครับ อา ครับ
ใช่มันยังมันยังพบบัญชีมันยังรู้สึกว่ามันยังมีบัญชีอยู่เพราะยังอยู่
อืม ครับ
ยื่นอุทธรณ์แต่ของแฟนผมอะไม่พบเลย
ก็อย่างที่บอกไปว่าทำไมมันผ่านเร็วเนาะคุณเอ็ม ก็คือง่ายๆคุณเอ็มติดต่อหาเราเร็วแล้วเราทำให้เร็ว เพราะว่าผมพูดตรงนี้เลยนะครับว่ายิ่งปล่อยระยะเวลาไว้นานไม่ได้ทำให้โอกาสมันสูงขึ้นนะครับ แต่ทำให้โอกาสมันลดลงนะครับ เพราะวิธีการที่เราดำเนินการเนี่ยเราจะมีการส่ง โอ ที พี ถูกต้องไหมครับ แล้วก็มีการ อ่า รับเรื่องจาก Meta จริงใช่ไหมครับ ที่ส่งไปที่เมลคุณเอ็มใช่ไหมครับ
ต้องครับ
อืม ใช่ อันนี้ อันนี้ชัดเจนก็คือการมีการขอ โอ ที พี จริง แล้วบัตรเนี่ยเรา เราใช้จริงในเรื่องของการรายงานสถานะ หรือว่า อ่า การยืนยันตัวตนประมาณนี้ทำให้ อ่า โอกาสของคุณเอ็มอาจจะสูง แต่ถ้าหลายๆคนติดต่อเรามาแล้วปล่อยมาเป็นอาทิตย์ สองอาทิตย์ หรือว่าปล่อยเป็นเดือนไปแล้วเนี่ย โอกาสมันก็ค่อนข้างน้อย อันนี้พูดตามๆตรงนะครับ ไม่อยากจะโกหกกันด้วย แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจในเรื่องของการทำงานของเราด้วย เพราะว่าถามว่าตรงนี้ผมพูดกับคุณเอ็มตามตรงนะ บางครั้งผมก็ไม่ได้กำไรอะไรมากมายจากการทำตรงนี้ เพราะผมเองก็มีธุรกิจของผมเอง แล้วเหตุผลทำไมผมไม่อัดทุกอย่างรูปแบบการดำเนินการไปเลย ผมบอกกับคุณเอ็มตามตรงผมถูกโจมตี บางทีอาจจะเป็นคู่แข่งหรือผมไม่รู้อาจจะเป็นมิตรหรือก็ตาม เอาชื่อเสียงของผมทำเสียหายอะไรเงี้ย มัน มันเยอะมาก เพราะฉะนั้นผมเลยตัดสินใจว่าผมรับทำเองดีกว่า
ครับ
เพราะอย่างน้อยที่สุดเขาจะได้ไม่เอาความรู้ของผมไปหากินต่อในเชิงที่ไม่ดี ประมาณนี้ในมุมมองของผมนะต่อให้ผมอาจจะขาดทุนก็ตามเพราะทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับแต่ที่เราบอกว่าเราขอเก็บตังค์เป็นค่าบริการแค่นี้ครั้งเดียวนะครับก็คือเก็บตังค์ก่อนดำเนินการแต่ดำเนินการเนี่ยแน่นอนคุณต้องมีรูปเพราะผมบอกเสมอว่าถ้าไม่มีรูปจะรู้ได้ไงว่าทำจริงถูกต้องไหมครับก็แค่นั้นเองนะครับวันนี้พวกก็ต้องขอบคุณคุณเอ็มมากๆเลยที่มาให้ผมสัมภาษณ์เนาะครับอันนี้อาจจะเป็นครั้งแรกด้วยเพราะว่าจริงๆผมอ่าไม่ได้เปิดตัวเองแบบนี้ว่าสัมภาษณ์แต่ว่าอยากให้ทุกคนน่ะอยากเห็นเคสจริงๆว่าเวลาคุณมีปัญหาไม่ว่าจะบล็อก Facebook บล็อก ไอ จี หรือว่าปัญหาแพลตฟอร์มการบล็อก TikTok หรือใดๆก็ตามแม้กระทั่ง Google นะครับมันมีปัญหาแล้วก็มีโอกาสทั้งผ่านและไม่ผ่านเสมอนะครับแล้วคุณเอ็มในฐานะที่คนที่เคยถูกบล็อกทั้ง Facebook และ ไอ จี อ่ะอยากบอกอะไรหลายๆคนไหมครับว่าถ้ามีปัญหาแบบนี้ควรจะแนะนำยังไงดีหรือว่าควรป้องกันยังไงบ้างนะครับในมุมมองของคุณเอ็มครับ
อ่า อย่างแรกนะครับ
ครับ
เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเราก็ตั้งสติก่อน เราดู อ่า ข้อมูลว่าเราควรจะทำ คือบางคนอย่างเคสผมอะ ผม ผมไม่มีสติเลยว่ามัน เพราะว่ามันเด้งขึ้นมาว่ามันปิด
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะให้ทำอะไรต่อ พยายามเก็บรูปข้อมูลต่าง
ครับ
ๆ ก่อนที่ว่าทุกขั้นตอนว่า Facebook อะให้เราทำอะไรบ้างก่อนอย่างแรกเก็บข้อมูลเพราะเพื่อจะติดต่อผู้ที่แก้ไข
ครับอืม
เขาจะได้รับรู้ว่าเราเกิดเหตุการณ์ก่อนหน้าเนี้ยมีอะไรขึ้นมาบ้าง
ครับ
ครับ และก็ต่อไปก็คือถ้าทำตัวเองรู้สึกว่าทำอะไรไม่ได้
ครับ
หาคนแก้ให้ดีกว่า หาข้อมูลต่าง
ครับ
ๆ หาข้อมูลดี ๆ
ครับ
อย่าเพิ่งรีบเชื่อใจใคร หาข้อมูลก่อน
อืม
เพราะบางคนดูน่าเชื่อถือ จริง ๆ เขาอาจจะไม่ได้น่าเชื่อถือจริง ๆ ก็ได้ อาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้หาข้อมูลให้ดีมี
อืม ครับ
พยายามหาข้อมูลคนที่มีตัวตนบนแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์ม
อืม ครับ
อย่างทางพี่ใหม่ อ่า ต้องยกพี่ใหม่เลย เพราะว่าพี่ใหม่คือสร้างตัวตนบนทุกแพลตฟอร์มบน
อืม
Social ทำให้รู้สึกว่าผมเชื่อใจได้แล้ว
ครับ
พยายาม พยายามหาคนรูปแบบนี้ ถ้าคิดจะแก้อยากให้แก้ปัญหา
อืม
ใช่ครับ แล้วก็วิธีการดีที่สุดก็คืออย่ามีปัญหา อย่าทำผิดกฎต่างๆ
<chuckles> โอเค โอเคครับอาๆครับ
อย่าทำผิดกฎต่าง ๆ ของ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook ไอ จี อย่าทำ เพราะว่าทำแล้วมันจะเสียดายทีหลัง มันจะรู้สึกว่าไม่ควรทำตั้งแต่แรกเลยดีกว่า ประมาณ
โอเคครับก็วันนี้ก็เป็นรีวิวจริงๆจากคุณเอ็มเนาะแล้วก็ผมก็ขอบคุณคุณเอ็มมากนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งในการแชร์ข้อมูลการแก้ปัญหาแล้วก็อยากจะฝากถึงหลายๆคนที่ถูกบล็อกรวมไปถึง TikTok ด้วยนะครับไม่ใช่ว่า TikTok โดนบล็อกไม่ได้ไม่ใช่นะครับโดนบล็อกได้เหมือนกันโดนปิดได้เหมือนกันบางคนก็โดนศูนย์วิดีโอก็คือโพสต์ไปไม่มีคนดูก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสทั้งผ่านและไม่ผ่านเสมอแล้วก็ควรที่จะดำเนินการแก้ไขให้เร็วที่สุดผมเองนะครับไม่ได้หวังว่าอยากจะขายงานหรือว่าโปรโมตตัวเองถ้าสมมติว่าคุณทำเองได้คุณดูวิดีโอผมเสร็จแล้วทำเองได้ผม happy เลยคุณไม่ต้องจ้างเราไม่ต้องติดต่อเราก็ได้ก็ก็อาจจะเป็นสนับสนุนโดยการดูวิดีโอของเราเพื่อดำเนินการในทางที่ถูกต้องแล้วก็แก้ปัญหาผ่านอันนี้เรา happy ที่สุดแล้วครับเราไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเก็บเงินเพื่อหาเงินจากการเดือดร้อนของหลายๆคนแต่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยใช้งานอย่างอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็พยายามเรียนรู้ทุกๆแพลตฟอร์มที่เรามีตัวตนในหลายช่องทางหรือในโลกออนไลน์เยอะเพราะว่าเราก็เรียนรู้ในทุกๆช่องทางแต่ละแพลตฟอร์มมีเอกลักษณ์แล้วก็การใช้งานที่ไม่เหมือนกันรวมไปถึงนะครับมาตรฐานชุมชนของทุกๆแพลตฟอร์มก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมขอบคุณคุณเอ็มมากนะครับขอบคุณมากเลยครับคุณเอ็มครับ
ครับ ขอบคุณมาก
โอเคครับสวัสดีครับโอเคก็ขอบคุณคุณเอ็มมากนะครับแล้วก็ใครก็ตามนะถ้าวันนี้อยากจะปรึกษาสอบถามอันนี้ผมให้สามารถคอมเมนต์เข้ามาหรือว่าถ้าใครอยากโทรโดยตรงของเราเลยนี่ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเพราะว่าจริงๆก็อยากที่จะให้ความรู้อยากที่จะให้ข้อมูลด้วยเพื่อให้หลายๆคนนะครับจะได้เข้าใจระบบหลังบ้านไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok ไลน์ โอ เอ ไลน์ Business รวมไปถึง Google Ads ที่เราดำเนินการอยู่ณปัจจุบันนะครับ แล้วก็ Lemon แปด ด้วยเราก็มีนะครับ ไป search เจอเจอแน่นอนนะครับ อันนี้กล้าการันตีว่า JTN Official เรามีหลายช่องทาง แต่จริงๆแล้วเรามีหลายธุรกิจหลายแพลตฟอร์มหลายช่องทาง ในส่วนของ TikTok ตอนนี้เราก็เริ่มดำเนินการในใน way ที่ถูกต้อง เพราะว่าจริงๆ TikTok ของเรานะครับ เราไม่ได้มีแค่ JTN Official ถ้าใครติดตามเราจริงๆ เรามีแล้วมีแล้วมีแคทนะครับ แล้วก็มีต้องไปเช็คอิน มี JTN แล้วก็อีก TikTok อีกรูปแบบหนึ่งด้วยนะครับ จริงๆ เรามีหลายช่องทางแล้วก็ Lemon แปด เราก็ก็มีค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วก็ถ้าใครที่ตอนนี้มีประสบปัญหาในเรื่องของการขายสินค้า หรือว่าอยากจะหาช่องทางการขายสินค้า สามารถคอมเมนต์มาได้จริงๆ ผมมีกลุ่มฟรีขายสินค้าอยู่นะครับ Follow เราประมาณหลักแสน แต่ว่าตรงนี้เรายังไม่ได้เก็บตังค์นะ แต่ใครที่อย่างเช่นทำเสื้อนะครับทำเสื้อทำสินค้าออนไลน์ อยากจะขายสินค้าออนไลน์ ก็สามารถทักเข้ามาปรึกษาผมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ YouTube อ่า TikTok ไลน์ โอ เอ ไลน์ Business ตรงนี้เราสามารถให้คำแนะนำได้หมดเลย เพราะว่าผมมีคตินะครับทำไมเรารู้ก่อนคนอื่นทำไมถึงมีความรู้แน่นอนเราทำมามากกว่า เจ็ด ปี แล้วแต่ตอนนี้ก็ Facebook ก็มีรูปแบบการบล็อกการพิจารณาการใช้งานที่แตกต่างกันไปอ่ามันก็ต้องมีการพัฒนาแล้วก็ปรับเปลี่ยนกันไปนะครับ เมื่อก่อนอาจจะมีการสมัคร Facebook ของคุณนะครับอาจจะ หนึ่ง เบอร์เนี่ยอาจจะได้ประมาณ สิบ เฟซเลยแล้วก็หนึ่งเมลเนี่ยอาจจะทำได้ประมาณ ห้าถึงสิบ เฟซอะไรเงี้ยครับเพื่อที่จะสมัครใช้งานนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็แพลตฟอร์มเขาก็มีค่าใช้จ่ายมีเรื่องของเนื้อที่นะครับที่ต้องใช้ในการที่เป็นข้อมูลนะครับในเนื้อที่ในการใช้ข้อมูลในการสมัครบัญชีใหม่ๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เลยมีกฎหรือมาตรฐานชุมชนที่มากขึ้นเช่น หนึ่ง บัญชีต่อ หนึ่ง ข้อมูลนะครับแม้กระทั่งเอาง่ายๆครับแพลตฟอร์มน่ารักน่ารักของเราก็คืออ่า TikTok ปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับจริงๆว่า หนึ่ง เมลของคุณก็สมัคร TikTok ได้หนึ่งตัวนะครับหนึ่งเบอร์ถ้ายืนยันไปแล้วก็สมัครอันอื่นไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าการใช้ข้อมูลซ้ำซ้อนกันผมบอกคุณตรงนี้เลยนะครับไม่ได้ทำให้บัญชีของคุณดีขึ้นไม่ได้ทำให้บัญชีของคุณเนี่ยแก้ปัญหาได้เร็วเลยหรือว่าทำให้บัญชีของคุณแข็งแรงมันเป็นไปไม่ได้ครับไม่ว่าคุณจะสมัครเสียเงินหรือไม่เสียเงินก็ตามคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการสมัครสัญลักษณ์พิเศษนะครับไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่ถูกบล็อกนะครับการสมัครสัญลักษณ์พิเศษไม่ได้แปลว่าคุณจะมีสิทธิพิเศษใดๆเพิ่มเติมมันไม่มีจริงครับแต่จริงๆแล้วการสมัครสัญลักษณ์พิเศษเขาอาจจะมีข้อมูลรายละเอียดให้คุณมาว่าเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ค่อนข้างดีแล้วก็ยืนยันตัวตนแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ได้บอกคุณนะครับว่าเขาจะไม่บอกคุณตลอดชีวิตก็ไม่ไม่จริงเพราะบางคนที่ผมแก้หรือว่าแม้กระทั่งแอดมินผมดำเนินการเนี่ยผมบอกคุณตรงนี้เลยนะครับว่าบางคนนะเขาสมัครสัญลักษณ์พิเศษก็โดนบล็อกโดนปิดบัญชีแล้วก็ยังโดนหักตังค์อยู่เรื่อยๆก็มีนะครับมันไม่ได้เกี่ยวขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้งานอย่างถูกต้องเราเข้าใจมาตรฐานชุมชนเราก็สามารถใช้แพลตฟอร์มนั้นอย่างดีได้แต่วันนี้ก็อยากจะมาฝากประชาสัมพันธ์เพื่อให้หลายๆคนที่ดูหรือว่าติดตามเรานะครับเข้าใจว่าจริงๆการแก้ปัญหาการแก้บล็อกออนไลน์เนี่ยมันมีหลายๆรูปแบบแล้วก็ควรที่จะเรียนรู้ไปพร้อมด้วยกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมในฐานะคนที่ทำกลุ่มค่อนข้างเยอะนะก็ปัจจุบันนี้เราทำธุรกิจเพิ่มเติมเนาะเพราะว่าล่าสุดผมทำพิโลก Unseen อันนี้อันนี้โปรโมทนิดนึงนะครับก็สำเร็จต้องเรียกว่าสำเร็จเพราะเรามี เอฟ ซี เรามีผู้ติดตามเราเคยเลยขยายไปที่ธุรกิจใหม่ก็คือทำข่าวนะครับแต่ตอนนี้ยังยังไม่ไม่ได้แจ้งเราว่าเป็นเพจอะไรแต่ตอนนี้กำลังปั้นทีมงานเราเพื่อที่ทำข่าวแต่ผมกล้าพูดกับคุณได้เลยว่าช่องข่าวของเราจะนำเสนอในเรื่องดีๆหรือว่าใน way ที่ถูกต้องเพราะเราจะตรวจสอบข้อมูลในเรื่องของข่าวสารให้ให้ดีขึ้นนะครับแต่ทำไมถ้าหลายๆคนบอกว่าทำไมผมกล้าทำเพจหลายๆเพจแตกต่างกันหรือว่าทำหลายๆรูปแบบธุรกิจที่แตกต่างกัน ขนาดนั้นเพราะผมบอกกับคุณตามตรงนะว่าจริงๆการสร้างพีระมิดที่ถูกต้องสำหรับในมุมมองของผมก็คือการทำธุรกิจที่ดีนะครับถ้าคุณมีรากฐานที่ดีคุณก็สามารถต่อยอดธุรกิจนะครับได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพรวมไปถึงวันหนึ่งเราไม่รู้นะครับธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งของเรานะครับวันหนึ่งมันดีอ่ะอีกธุรกิจหนึ่งไม่ดีเราจะทำยังไงเราก็ต้องเรียนรู้กันไปนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดสิ่งที่ผมอยากจะสร้างหรือว่าทำในมุมมองของผมก็คือในเมื่อผมมีหลายธุรกิจแล้วถ้าธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งนะครับของผมอาจจะไม่ได้มีรายได้เยอะมากแต่ว่ามีธุรกิจหนึ่งที่ที่เราทำเนี่ยอย่างธุรกิจสัตว์เลี้ยงตอนนี้เรามาแรงมากเราโพสอะไรเราก็ขายสินค้าได้นะครับก็สามารถติดตามได้ทั้ง Love Me Love My Cat แล้วก็ Love Me Love My Dog เลยนะครับในหลายๆช่องทางไม่ว่าบ้านแดงบ้านฟ้าบ้านเขียวนะครับหรือแม้บ้าน TikTok นะครับเราก็สามารถติดตามเราได้เพราะเรามีรูปแบบการขายสินค้าของเราอยู่เราเลือกสินค้าที่มีคุณภาพเราเลือกสินค้าที่ดีอย่างเอาง่ายๆครับบัตรประชาชนสัตว์เลี้ยงที่เราผลิตอย่างแรกผมกล้าพูดกับคุณตรงนี้เลยว่าคำว่ากันน้ำเนี่ยจริงๆเรากล้าพูดเราเราฉีดน้ำใส่เลยเราก็ลองสินค้าของเราก่อนที่จะจำหน่ายด้วยซ้ำว่าเฮ้ยมันกันน้ำได้จริงสีไม่ลอกไม่เลอะนะครับไม่ไม่มีติดมือแน่นอนนะครับตรงนี้เราเลยทำให้เรากล้าพูดว่าสินค้าที่เราผลิตออกมาที่เราขายสินค้าอยู่ณปัจจุบันนะครับที่เป็นสินค้าสัตว์เลี้ยงก็ขายดีและมีประสิทธิภาพแล้วก็เรามีเสื้อนะครับจริงๆก็อยากให้เห็นจริงๆก็เป็นเสื้อที่เรากล้าการันตีเลยว่าใส่เป็นปีนะครับไม่ลอกนะครับหมายถึงว่าโลโก้ลายที่เราออกแบบเนี่ยไม่ลอกไม่ย้วยนะครับเสื้ออาจจะมีย้วยบ้างถ้าสองปีขึ้นไปแต่ถ้าปีแรกเนี่ยผมกล้าพูดเลยคุณจะซักกี่ครั้งเราไม่กลัวคุณภาพดีใส่นุ่มใส่สบายอันนี้เราก็คัดคุณภาพมาเพื่อที่เวลาเราทำธุรกิจแล้วเราอยากจะอยู่กับธุรกิจนั้นอย่างมั่นคงระยะยาวด้วยแล้วก็อีกอย่างนึงคือเรามุ่งเน้นเสมอคือเรามุ่งเน้นเสมอก็คือเราหา partner ในที่นี้หลายๆคนอาจจะติดต่อผมมาว่าผมไม่มีอาชีพผมเป็นร้านค้าเล็กๆผมอยากจะขายสินค้าผมไม่มีช่องทางออนไลน์ใดๆเลยเราต่อเข้ามาได้ครับสมมุติคุณรู้สึกว่าคุณจะขายใน Facebook แล้วก็ไม่รู้จะขายช่องทางไหนดีเรามีกลุ่มค่อนข้างเยอะนะครับก็เป็นหลักแสนคนอย่างน้อยที่สุดติดต่อเข้ามาขอกลุ่มของเราเอาไปโพสต์ขายเอาไปสร้างอาชีพต่อตรงนี้เราก็มี support เราไม่ได้คิดตังค์คุณนะครับแต่เราขอให้คุณประกอบอาชีพสุจริตนะครับแล้วก็สามารถดำเนินธุรกิจหรือว่าดำเนินชีวิตต่อไปได้นั่นคือสิ่งที่ผมทำมาเสมอนะครับแล้วก็การที่ผมออกไปสอนการตลาดหรือว่าเป็นที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์ไปปั้นช่องนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ TikTok ให้ใครให้ใครก็ตามเพราะว่าผมอ่ะยิงโฆษณา Google Ad เป็นแล้วก็ทำมานานแล้วจนเชี่ยวชาญแล้วเนี่ยผมเลยสามารถพูดได้ว่าในการปั้นของผมหลายๆครั้งเนี่ยก็สามารถทำให้ลูกศิษย์ของผมเนี่ยเติบโตมีธุรกิจที่ใหญ่ขึ้นไม่ว่าจังหวัดใดก็ตามที่เราไปเราก็อยากจะมีความคาดหวังอย่างนั้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบวิดีโอดีๆแบบนี้ก็กดแชร์หรือว่ากดบันทึกคลิปเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ด้วยแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับยังไงขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับโอเคครับสวัสดีครับ